ค่ะและนี่แหละค่ะก็เป็นหน้าตาของรถเมล์ไฟฟ้าสายแรกนะคะ ที่เขาได้นำมาวิ่งนำร่องภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เพื่อรับส่งนักศึกษานะคะ ภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาออกรถแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นรถกันดีกว่านะคะ อยากให้อาจารย์พูดถึงด้านในโครงสร้างด้านในนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นบริเวณคนขับนะครับ จะเห็นว่ามีตู้สองฝั่งนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือบริเวณที่เป็นตัวแบตเตอรี่
อื
นะครับ ตัวแบตเตอรี่
มค่ะ
รถคันนี้เป็นตัวรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็อยู่ข้างหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นว่าบริเวณภายในเนี่ยก็จะมีจำนวนที่นั่งอยู่ตอนนี้ประมาณ สามสิบ ที่นั่งนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีกล้องนะครับ ตัวตำแหน่งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ
ค่ะ
ที่คอยสอดส่องดูแลนะครับในแง่ของความปลอดภัยบนรถนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็การเข้าจะเห็นว่ามีการออกแบบเราเรียกว่า universal design
ค่ะ
ก็คือคนพิการคนแก่นะครับ สามารถมีที่จับนะครับ มีที่กดนะฮะให้ให้ให้จุดจุดจอดนะครับ ในแง่ของการลงจากรถนะครับ
อืม ค่ะ
มีจุดที่ให้คนพิการนะครับ สามารถนำขึ้นมาได้นะครับ ตัวทางลงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสามารถจุดที่พาดผ่านลงไปที่ตัวถนนได้เลย
อืม ค่ะ
เราเรียกว่า low floor นะครับ
อ๋อ
ตรงจุดนี้ก็จะนะครับที่เห็นตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนพิการนะครับ มี
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีวีลแชร์หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะนะครับขึ้นมาได้เลย
รถเมล์ไฟฟ้าคันนี้ยังมีระบบไฮดรอลิก เพื่อลดระดับความสูงของรถ ให้สะดวกต่อการขึ้นลงของรถเข็นผู้พิการด้วย ตลอดจนมีความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า ในการป้องกันน้ำ ความร้อน และระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรด้วยล่ะค่ะ ซึ่งรถเมล์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ในระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากพลังงานแบตเตอรี่หมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาในการชาร์จไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน ห้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ยังไม่ยุติการศึกษาค้นคว้า และคาดหวังว่าอนาคตจะลดการนำเข้ารถเมล์ไฟฟ้าจากต่างประเทศ ที่มีราคาสูงถึงคันละ ยี่สิบ ล้านบาท ที่สำคัญหากมีรถเมล์ไฟฟ้าได้จริง ประเทศไทยก็จะประหยัดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซล ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตรต่อปีด้วยล่ะค่ะ